ออกมาเดินเตะๆสักพัก ชักเริ่มเมื่อยแล้วสิ หาที่พักดีกว่า อืม ตรงนี้น่าหลับสบาย เฮ้ยของีบหน่อยละกันนะ น่าจะไม่มีคนมาเหยียบ โอ้โอ้โอ้ เสียงนกที่ไหนมากวนเนี่ย แมวกำลังนอน โอ้ย อึ้งโอ้ย อ่ะ ที่นี่ที่ไหนแล้วเนี่ย มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ตึกเต็มไปหมดเลย แย่แล้วแย่แล้ว แล้วจะลงไปยังไงล่ะเนี่ย สูงมากๆเลยอะ มองไปทางไหนก็มีแต่ตึก เผลองีบแค่แป๊บเดียวเอง มาตื่นที่ไหนเนี่ย นี่ไม่ใช่ฝันใช่ไหม แม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูอยู่บนดาดฟ้า มองจากตรงนี้เห็นบ้านเลยนะเนี่ย
Only Way is Down ทางลงคือหนทางเดียว เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Only Way is Down ซึ่งเกมนี้นะคะ เราต้องมารับบทเป็นน้องเหมียว ที่เพิ่งงีบได้แป๊บเดียว ตื่นมาอีกทีก็อยู่บนตึกเปลี่ยวละฟ้าซะแล้ว โอ้โห ทีนี้ต้องพากันหาทางลงไปหาเจ้าทาสแล้วสิ
ป่านเนี้ยเจ้าทาสน่าจะเป็นห่วงแย่แล้วมั้ง กะว่าจะมาเดินติดเตะนอกเมืองแป๊บเดียวเองอะ
เรามาเอาใจช่วยเจ้าน้องเหมียวส้มให้ลงจากตึกอย่างรอดปลอดภัย เพื่อกลับไปเจอเจ้าทาสที่บ้านที่กำลังเป็นห่วงกันอยู่ดีกว่าค่ะ เริ่ม อือหือ เรามีเก้าชีวิตนะคะเนี่ย ชีวิตเรายังเต็มเปี่ยม อุ๊ย เขาบอกว่าใช้แบบว่าเซนส์ของเจ้าแมวเหมียวเนี่ยในการนำทางแบบว่ากลับบ้านได้ โอเค โอ้โห แต่ตอนนี้ขอมองหน้าเจ้าแมวเราก่อน อุ้ย น้องเหมือนแมวจริงเลยอะ แต่ว่า โอ้ยน้องมองกล้องสิลูก
ที่นี่มันที่ไหนอะเนี่ย โอ้จะลงไปยังไงสูงขนาดนี้
สูงขนาดไหนอะ โอ้โห คือมันสูงมากอะ โอ้โห นั่น ถนนอยู่นั่น โอ้โห เป้าหมายเรา เราเล็กนิดเดียวเองอะ เราเป็นแมวอะ ยังไงเราก็เอาขาลงอยู่แล้วใช่ไหม หรือว่าเราจะลองโดดลงไปเลย
เอาขาลงได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะรอดนะ สูงขนาดเนี้ย ลงไปมีหวังขาหักแน่เลย
ก็จริง งั้นเราแบบว่าใช้ Kitty Sense ในการตามหาแบบว่าแพลตฟอร์มที่น่าจะใช้เป็นทางลงได้ดีกว่า อ่ะ นี่ โอ้โห Kitty Sense มาเป็นเส้นไปเลย ไหนสิ ทางนี้หรอ ตรงนี้มันมีอะไรนะ โอ้ นี่ไง มันเชื่อม โอ้โห มีเชื่อมไปอีกตึกด้วยนะคะเนี่ย เราเป็นแมวที่แบบต้องมาเล่นกายกรรมนิดนึง แต่ฉันเชื่อมั่นว่าทำได้แหละ เพราะแมวที่บ้านฉันอะก็โดดเป็นประจำ โอ้โห โซนๆ โอ้โอ้ เราต้องระวังด้วยนะคะ ไม่งั้นแบบว่าน้องอาจจะเสียการทรงตัวได้แบบเวลาแบบอยู่บนแพลตฟอร์มที่มันเล็กๆแบบนี้ อ่ะ อันต่อไปอะโดดลงอันนี้อะจืบ อื ม เกือบไป โอ้โห เส้นทางมันเล็กมากเลยวิ่งได้ปะเนี่ย วิ่งไปเนี่ยอาจจะขิดได้เลยนะคะเนี่ย เอ๋ เอไปทางไหนต่อดีอะโอ้โหเขาให้ไปทางไหนหรอ ต้องไปทางนู้นเลยหรอ เออเออเออ อันนี้น้องแค่หลับไปใช่ไหม มันแค่เตี้ยๆนิดเดียวเองน้องขิดเลยอ๋อโอ้โห นี่มันน่าจะไม่ใช่เกมที่เหมาะสำหรับคนรักแมวแล้วคะเนี่ย ใจจะขาดเอา ไหนสิ ขอลองใหม่แป๊บหนึ่งนะ มันโดดไปไหนได้อีกบ้างนะเนี่ย เขาให้เราไปทางนั้นน่ะ แต่เมื่อกี้ เราตกไปตรงนู้นนิดเดียวอ่ะ คือเราขิดเลยอ่ะ เนี่ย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 อ่ะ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  ดูเหมือนว่าตอนนี้ชีวิตเราจะเหลือแค่เจ็ดชีวิตแล้วนะคะ โอ้โห ชีวิตหายไปเร็วมากๆเลย มันแอบควบคุมยากนี่นี่ขอบขอบแบบนี้เราต้องเดินระวังเดินระวัง รักษาชีวิตน้องแมวเอาไว้ น้องแมวส้มจะต้องได้กลับบ้าน โอ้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 ถอยถอยถอย
ขอนอนตรงนี้ก่อนละกัน มันสบายดี
จะได้พาน้องแมวส้มกลับบ้านไหมเนี่ย ดูเหมือนบ้านที่จะได้กลับเหมือนจะเป็นบ้านเก่ามากกว่านะคะ โอ้โอ้มามาน้องยังดีที่น้องกระโดดสูงอยู่ มาใช้ความกระโดดสูงกระโดดไกลให้มันเป็นประโยชน์อุ้ยโชคน้องนี่มันดีจริงๆ ตายตรงนี้มาสามรอบแล้วนะ โอ้โห แกแกแกเดี๋ยวก่อนโอ้ตรงนี้มันเดินยากมากเลย ดิฉันดิฉันจะไม่เดินไปทางเดิมอีกแล้ว อะไรที่มันพลาดแล้วพลาดอีกอ่ะ คือมันก็ไม่ควรที่จะแบบไปพลาดซ้ำหรือเปล่า ถูกไหมเราก็ควรที่จะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ๆบ้าง มันอาจจะดีนะคะ มันอาจจะดี งั้นไปทางนี้แล้วกัน เออ มา เสียงตอนนี้คือ เหมือนหนังที่กำลังจะไปได้ดี ดูมีความหวังมากๆเลย เสียง sound effect เนี่ย โอ้เลี้ยวได้แล้ว เลี้ยวได้แล้ว โอเค ขอเปลี่ยนทางแล้วกันนะ ทางนู้นไม่ไปละ มันนอนสบายเกิน ไปทีไรได้หลับตลอดเลยอะมามามาตีโค้งอย่างดี โอ้ โอเค มาได้แล้วค่ะทุกคนมึงเนี่ยเหมือนจะมีแพลตฟอร์มตรงนั้นนะที่เราจะต้องไป เอ๊ะ แล้วต้องไปยังไงนะ ต้องกระโดดข้ามอันนี้หรอ โอ้ ใจจะขาดแล้ว จะไม่ไหวแล้ว นี่มันไม่ใช่เกมคนรักแมว โอ้ย อึบอึบอึบตีโค้งดีๆ ขออนุญาตกลับมาทางเก่า เพราะเหมือนว่าทางนี้มันจะไปต่อได้ง่ายกว่านะคะทุกคน ถึงแม้ว่า นี่ไง เราเรียนการตีโค้งมาแล้วมันก็สามารถกลับมาใช้ทางเดิมได้ โอ้ยแต่ตอนนี้ชีวิตเหลือแค่สี่แล้วว่าหายไปห้าคุณแม่ เยอะเลยขนาดนั้น คุณแมวช่วย ปุ๊บ เออ กระโดดมา แล้วทีนี้ไปไหนต่อดี อืม ทีนี้ต้องโอ้ต้องลงไปทางนู้นสินะ คิตตี้เซนบอกว่า
อืมตรงนี้แหละปลอดภัย
อ้าว วิ ดีนะไม่ตายไม่ได้โหลดลงแพลตฟอร์มนะแต่ก็แต่ก็ได้อยู่โอเคทีนี้นะคะเราต้องโอ้ไปทางนี้ใช่ไหม โอ้โหอันนี้ก็คือต้องโดดผ่านตรงนี้โอเคมามา ฮึบเออ
ฉันว่าฉันชาร์จตัวดีแล้วนะเมื่อกี้
ตืดโดดอึบอ่ะเออ
สองชีวิตที่เหลือไม่รู้ว่า จะได้กลับบ้านไปหาเจ้าทาสหรือเปล่าป่านนี้ คงออกตามหาแล้วแย่แล้วคงไปบอกเจ้าดำหน้าปากซอย ว่าช่วยตามหาเจ้าส้มให้หน่อย แต่เจ้าดำคงไม่รู้หรอกเพราะตอนนี้เราอยู่บนตึกสูงละฟ้าคงมีแต่นกเท่านั้นแหละที่รู้
เราโดดไวไปเอาไหมเอาไหมเราต้องโดดโดดใกล้ๆฮึบ ชีวิตสุดท้าย ไม่มีดราม่า ด้วย ด้วยแมวจม อึบ มาเออมันต้องได้อย่างนี้ก็แค่นั้นแหละเห็นไหมตั้งใจทำอะไรก็เป็นไปได้ว่าแต่ไปไหนต่อคือเมื่อกี้ คืออยู่ๆมันก็ได้นะคือถึงแม้ว่าไอตอนแรกมันมันยากจริงๆนะคนมันมันไม่ได้ง่ายเลยเออ
เก้าชีวิตที่ผ่านมา ช่างสิ้นเปลืองยิ่งนัก
เส้นทางเดิมๆที่เราคุ้นเคย เราจะเดินไปอย่างไม่ย่อท้อ เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมาและเราก็ต้องมีความหวัง ในการที่จะ รอดกลับไปหาเจ้าทาสให้ได้ จากบทเรียนสู่บทเรียน เราก็จะไม่พลาดอีกนี่ใช่ไหมที่ฉันพลาดเมื่อกี้ <laughs> ฉันเรียนรู้มาแล้ว ฉันใช้เก้าชีวิตครั้งที่แล้วอย่างเป็นประโยชน์ ที่สุดเพราะฉะนั้นครั้งนี้ฉันจะไม่พลาดอีกมากระโดดฮึบฮึบเออเออมันต้องกะระยะกระโดดให้พอดีนะคะ น้องกระโดดได้ไกลมากเลยแต่ว่ากระโดดไกลเกินก็เดี๋ยวหัวไปหม่งอะไรอีกก็คือ ทางแคบๆอย่างนี้คือเราต้องมุดเอาใช่ไหมมามุดเอา กดมุดอึบอ่า
นี่
ย่อได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องระวัง มีอันตรายแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
อันเนี้ยเขาบอกให้ไปข้างหน้าให้ได้แต่ว่า ถ้าถ้าจะไปทางนี้ มันก็แอบแคบเกินเราอาจจะตก แต่ถ้าไปทางเนี้ย ไม่รู้ว่าจะโดดถึงหรือเปล่าเราต้องเสี่ยงสักหนึ่งชีวิตอะเพื่อทดลองอะ ควีนคิดว่าต้องกระโดดอันนู้นต้องลองเสี่ยงดูค่ะ มามาถอยหลังก่อนถอยหลัง
เตรียมชาร์จก่อนจะได้โดดสูงๆ
มามาหนึ่ง สอง โอ้โอ้โอ้ ซ้ำอือนี่ไงเราตัดสินใจถูกไอ้ทางนู้นมันทางล็อกฉันเห็นก็รู้แล้วฉันมี kitty sense เอาล่ะแล้วก็ต้องผ่านทางนี้ไปนะคะ
ฮ่า
ตรงนี้ก็ดูจะมีแต่อะไรชิวๆแล้วสินะ เราเรียนรู้มาหมดแล้วไอ้พวกเนี้ย
โอเคกระโดดลงแพลตฟอร์มนี้แล้วไปไหนต่อ
ฮะ kitty sense โอเคไปทางนู้นฮึบอะจึ๊บอืม โอเค
แล้วก็
โดดขึ้นอันนี้ได้ไหมโอ้น้องโดดสูงมากเลยนะคะเนี่ยโดดสูงได้ขนาดนี้แต่ ตกจากที่สูงนิดเดียวก็ขิดแล้วงงเอออะไรก็ไม่รู้ มาแต่ว่าเราก็ต้องพาน้องไปค่ะอุ๊ยอันนี้เราเริ่มเห็นวิวแล้วโอ้โห
ถึงแม้จะเดินมาไกลแค่ไหน แต่มันก็ยัง ดูเหมือนไม่ได้ไกลเท่าไหร่เลยอะ
มาไม่ย่อท้อเพื่อที่จะได้กลับไปเจอ ครอบครัวอีกครั้ง เราทำได้
ไม่ใช่หรอกความจริงอยากกลับไปกินปลาทูน่าที่บ้านแล้ว
อ้าว ไม่ว่าน้องจะกลับไปหาปลาทูน่าหรือว่าจะไปกลับกลับไปหาเจ้าทาสเราก็จะพาน้องไปให้จนได้นะคะไม่ว่าจะยังไงก็ตาม โอเคเลี้ยวเลี้ยวทางนี้นะอืม
ขอมุดหน่อย ทำไมเขาทำช่องแบบนี้ไว้ทำไมนะในตึกเนี่ย พอตอนมาอยู่อาศัยอะเดี๋ยวหนูมันก็แอบเล็ดลอดเข้ามาได้หรอกก็ต้องเป็นหน้าที่อย่างพวกฉันที่ต้องมาจับอีก
โอ้ เอ๊ะทำไมมันเหมือนอันนี้เป็นทางขึ้นอะอ๋อเราต้องอาจจะขึ้นไปเพื่อแบบหาทางลงที่ดีกว่าหรือเปล่าหรือบางทีเราอาจจะไม่ควรเชื่อ kitty sense นะเพราะว่าอันนี้มันเริ่มเหมือนสูงขึ้นยังไงก็ไม่รู้ว่าทุกคนแบบหนึ่งสิ
อะโดดอะจืบ
ไปทางนี้ มันสัมผัสได้ ฮึบอ่ะทีนี้ก็โดดอะจืบ แล้วก็ โดดขึ้นอันนี้อะจืบ โดดสูงแค่เนี้ยชิวๆ เอ มาถูกทางไหมนะอุ๊ย มัน โอ้ต้องโดดลงไปข้างล่างนะคะมาอย่างระมัดระวังนี่เขาบอกว่า kitty sense บางทีมันก็แบบไม่ได้แบบ work ตลอดนะตายแล้วอันนี้ฉันต้องคิดเองเหรอเนี่ยว่าต้องไปทางไหนอะ
ปกติ ก็ไม่ค่อยจะได้ใช้สมองคิดด้วยสิ
อืมเอาไงดีล่ะคะเนี่ยโอ้ยอันนี้ออกทางนี้หรือเปล่า ขอดูรอบๆก่อนนะคะการที่มันพูดอย่างนี้แปลว่าเราอาจจะต้องคิดอะไรหรือเปล่า
ไหนอะ
เออออกมาจากคุกออกมาจากตารางและเราจะไม่หันหลังกลับไปนะคะจะได้ไม่ต้องกลับเข้าไปอีกเออ และ kitty sense โอ้ย kitty sense หายไปแล้วทุกคนโอ้โหอันนี้คือเราต้องคิดเองหมดแล้วนะคะเนี่ย บางทีเราก็ต้องหัดพึ่งตัวเองบ้างนะคะ อืม น่าจะต้องทางนี้หรือเปล่าดูโล่งๆโล่งๆโล่งๆเฮ้ย เหมือนมีทางให้ไป ใช้ได้เลยนะ ฮึบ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 เออโอ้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 
เฮ้ยหวาดเสียวชะมัดเลย
ไปทางไหนต่อดีละเนี่ยอะไรอะต้องมีการเดินช้าลงด้วยแฮะ เขาบอกให้เราต้องเดินช้าลงเหรอแปลว่ามันต้องมีที่ที่ต้องระวังแน่เลยอะทุกคน ทางอู้ว่าแล้วทำไมให้เดินช้า ทางมันแคบอย่างนี้นี่เอง โอ้เราต้องระมัดระวังระมัดระวังดีๆเลยนะคะเนี่ย ไปทางไหนดีละเนี่ยเซนก็ใช้ไม่ได้ด้วย งั้นไปอันกลางๆแล้วกันมันจะได้เชื่อมได้เยอะๆฮึบอะจึบ อะจึบอะจึบโอ้โอ้ และแล้วครั้งนี้เราก็เสียไปหนึ่งชีวิตโอ้โหจริงๆถ้ารวมเนี่ยเป็นสิบชีวิตแล้วนะลูกเราต้องระมัดระวังในการเดินนะคะอันนี้คือเราเดินช้าจะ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 อยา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  โอเคนะคะยุบหนอ พองหนอ แซลมอนหนอ ทูมาหนอเอ๊ะทูน่าหรือเปล่าทูมาอะไร โอเคเราเรามาได้แล้วนะคะแต่ว่าคำถามคือต้องไปทางไหนต่ออุ๊ยสีขาวแบบนี้
อืม ดูจากรอบๆแล้วนะถ้าใช้สัญชาตญาณและความคิดเนี่ย มันต้องไปทางนั้นแน่ๆเลยอ่ะ มันน่าจะลงได้นะ
โอเคโอเคพี่เชื่อหนูโอ้โหแต่ตรงนี้คือต้องตีโค้งแคบมากเลยนะคะเนี่ยเอาละเราต้องใช้วิชาที่เรียนมาโอ้โอ้โอ้ลูกลูกลูกขาขาหลังตกแล้วโอ้โหแล้วขาหลังอ้วนซะด้วยขาหลังอ้วนซะด้วยมามามาอืมตูดใหญ่ๆคืออืม ที่บ้านน่าจะเลี้ยงดีนะจ๊ะเนี่ยแมวตัวนี้เนี่ย
ใจบ้าอะไรล่ะอันเนี้ยสัดส่วนกำลังดีคุณหมอให้ลดมาทีนึงแล้ว
อ้าวกำลังดีแต่หมอให้ลดมาทีนึงแล้วหมายความว่ายังไง เออืมอืมหนูหนูหันหันหน้าไปทางนู้นได้ไหมลูก เออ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 ทำไมทำไมมันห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 ันมันมันไม่หันตามใจเลยอ่ะ มันไม่หันตามที่กำหนดอ่ะ แป๊บนึงนะมันแอบงงตุ่มนิดนึงอ่ะเดินเดินถอยหลังได้ไหมอุ้ยเดินถอยหลังอ๋อหันอ่ะโอ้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 อ่ะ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  อ่ะ เออเออโอ้โหหันยากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคโอเคไปทางนี้ลูกนะเออเดินดีๆ
อ๋อเดินหน่วยงาดโอ้ย เริ่มจากจะรู้สึกหมดแรงซะแล้วสิ
ขอทูน่าแบบเกรดพรีเมียมเลยนะวันเนี้ย เออเออเออหนูก่อนจะขอทูน่าเนี่ยพี่ว่าเหมือนมาผิดทางปะเออเออหันหลังก่อนหันหลังหันหลังหันหลังเออหันหันเออหนูทูน่า หนู คือหนูต้องหยุดนึกถึงของกินก่อนหนูตั้งใจก่อนโอเคไหมลูกกลับบ้านไปเนี่ยเดี๋ยวคือแบบจะเอาแซลมอนทูน่าแบบเกรดพรีเมียมเนี่ยชั้นดีให้หนูกินเลยโอ้โหลืมลืมลืมต้องเดินหน่วยนาด
เดินหน่วยนาด แล้วก็กระโดดอะจึ๊บ เหลือแค่ห้าชีวิตแล้วจะรอดอีกไหมล่ะเนี่ย
ต้องรอดลูกต้องรอด ต้องกลับบ้านให้ได้ มา เอ ทางนี้ต้อง ต้อง น่าจะต้องกระโดดนะคะ ทางนี้น่าจะต้องกระโดดไป โอเค ฮึบ อึบ อ่า มาถูกทางแหละ คิดว่านะคะ หลังจากนี้เราก็อาจจะต้องวางแผน อ่า ไปกระโดดข้างหน้าตรงนั้นน่าจะได้ น่าจะได้ หรือเปล่าวะ หุย แป๊บนึง อ่ะ อ่ะ เดินไปข้างหน้าก่อน ควีนว่าเราอาจจะต้อง ใช้ความพยายามนิดนึงในการที่จะไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนั้น แล้วก็ค่อยๆเดินไปทางนู้น เออ คือชีวิตอะมันก็คงไม่ได้แบบปูทางสวยหรู สวยหรู คือทางมันก็ไม่สวยหรู แต่นี่มันก็ลำบากลำบนเกิน โอ้ย เออ เออ มาเริ่มใหม่ไกลมากเลยอะ เออ ฮึบ โอ้ย ก็จะกลับมาถึงตรงนี้นะ โอ้เอางี้ โอ้ เพิ่งมาถึงเอง <laughs> คือไม่รู้ว่าจะโกรธที่เราผ่านมันไปไม่ได้หรือว่า เราจะสงสารน้องแมวที่ไม่รู้จะได้กลับบ้านไหม เพราะต้องมาอยู่กับคนอย่างเรา ดิฉันไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะต้องอารมณ์ไหนดี เออเออเออ อ๋อ เอาละค่ะทุกคน เหมือนว่า ทาง หนทางกลับบ้านของน้องเจ้าแมวส้มเนี่ย คงมาได้แค่นี้จริงๆค่ะ ดิฉันพยายามแล้วนะทุกคน ดิฉันพามาได้แค่นี้แบบแค่นี้จริงๆ คือเนี่ยเห็นไหมเหลือหนึ่งชีวิตสุดท้ายแล้วคือควีนพยายามประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะคะกับอีตรงเนี้ย คือมันไม่มีเซนบอกอะมันมีบอกแค่ตรงนู้นอะแล้วคือควีนไม่รู้จะไปตรงไหนจริงๆอะ งั้น ฉันจะนอนอยู่ที่นี่แหละกันนะ หนทางกลับบ้าน มันยากจังเลย จะเก็บหนึ่งชีวิตสุดท้ายนี้ไว้ เพื่อรอเจ้าทาสมาตามหาจนเจอนะ รีบมาหานะ